สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น Onimusha นะครับที่เมื่อคืนนี้ทาง Capcom เขาก็มีเหมือนเป็น showcase นะฮะแล้วก็ผมเองก็ได้นั่งดูแล้วก็มีข้อมูลใหม่มาให้อัปเดตกับท่านผู้ชมกันครับอาจจะไม่เยอะแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะเรามาดูกันว่าข้อมูลใหม่นี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมกับ Onimusha ครับ อ่ะมาดูกันเลย
I Epic.
และนี่เป็น trailer แรกที่เขาเปิดมานะครับแต่รู้สึกว่ามันลื่นไหลหรือมันสวยขึ้นหรือเปล่าวะ <laughs> หรือผมคิดไปเองนะครับ
It feels like
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไร
I'm getting less human by the minute.
ตัวเอกนะครับน่าจะเป็นเสียงตัวเอกบอกว่าฉันรู้สึกว่า เมื่อชั่วครู่นั้นเนี่ยฉันรู้สึกว่าความเป็นมนุษย์มันลดลงหายไปก็คือ Onimusha มันมีการแปลงเป็นปีศาจนะ
Hello, everybody. My name is Kadowaki, and I'm producer on Onimusha,
เดี๋ยวผมจะค่อยแปลให้ฟังนะครับสดๆเลยนะเขาบอกว่าผมชื่อ
Way of
ฮาโดวากินะครับเป็น โปรดิวเซอร์ภาค Way of Sword ก็คือภาคล่าสุดที่กำลังจะออกในปีหน้านะครับ
Thank you for tuning in. This title is the newest entry in Capcom's sword-fighting action game series,
เขาบอกว่าก็ จะเป็นการใช้ดาบโจมตีอย่างรวดเร็วนะครับเกมนี้
Onimusha.
นะ
To add some detail to what we've shown in the video,
เป็นเกมแอคชั่น โจมตีด้วยดาบอย่างรวดเร็ว
in this game, we are taking Onimusha's signature sword-fighting action and dark
ซึ่ง แน่นอนว่า ใน การเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นการใช้ดาบซึ่งเป็น ลายเซ็นของ Onimusha นะครับในการโจมตีอย่างรวดเร็วในโลกที่เป็น Dark Fantasy นะครับ
fantasy elements, and using Capcom's latest technology to make
ตรงนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อยใจชื้นค่อยโล่งใจหน่อยเขาบอกว่าจะใช้เทคโนโลยีล่าสุดของ Capcom อันนี้ก็หมายถึงว่า Engine เรื่องของงานภาพต่างๆนานานะซึ่งในตรงเนี้ย ผมรู้สึกประหวั่นใจตอนที่เขาเปิดตัวอย่างแรกมาเพราะว่ามันเห็นแค่ไม่กี่วินาทีเนาะแล้วก็ผมรู้สึกว่ากลัวมันจะกลายเป็นเกมแบบรองๆอ่ะ คือผมรู้สึกว่าเกมรีเมคบางทีเขาไม่ได้แบบทุ่มทุนเต็มที่ในบางค่ายหรือบางเกมเนี่ยแล้วมันจะทำให้คุณภาพไม่ดีพอแต่ว่าพอเขาบอกว่าใช้ Latest Engine สูงสุด หรือล่าสุดเนี่ยใจชื้นขึ้นมาเลยนะครับ นึกถึง Resident Evil อะ
This new game as captivating as possible.
แต่เป็น
We're focusing on three core aspects.
Onimusha ซึ่งนี่ครับสำคัญครับเขาบอกว่าแก่นของการพัฒนาเกมนี้จะมีอยู่ 3 แก่นด้วยกันครับ
Compelling characters,
ในโลก Dark Fantasy ของ Onimusha นะครับเขาจะเน้นไปที่แก่นที่
including a new protagonist
1 คือเป็นตัวละครที่ compelling compelling ไม่แน่ใจแปลว่าอะไรแต่ประมาณว่าแบบตัวละครเขาเน้นที่การพัฒนาหรือสร้างตัวละครที่น่าจดจำนะครับหรือว่าน่าประทับใจอะไรเงี้ยซึ่งรวมถึงตัวละครเป็นตัวเอกตัวใหม่แล้วก็รวมถึงศัตรูต่างๆนาที่น่าจะหมายถึงว่าศัตรูน่าเกรงขามนะครับ น่าจดจำประมาณนั้นนะ
and enemies that are interesting more than just visually.
ซึ่งแน่นอน ว่าก็สำคัญครับตัวละครมีเสน่ห์อะไรเงี้ยสำคัญนะ
The setting of Kyoto, a location brimming with
แก่นที่ 2 คือ location ครับก็คือจะมีเนื้อเรื่องของเกมจะ setting อยู่ที่เกียวโตในยุคที่เป็นยุครู้สึกว่าเอโดะมั้งนะครับ
historic spots with mysterious and unsettling backstories.
ก็มันจะมีอ้างอิงถึงประวัติศาสตร์สถานที่ทางประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ
And lastly, the ultimate sword fighting action.
และสุดท้ายครับมีตัวเอกมีสถานที่บรรยากาศฉากแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องของ Combat นะครับซึ่งจะเป็นการใช้ดาบ Fighting Action นะครับ Ultimate Fighting Action ก็คือเป็นการโจมตีด้วยดาบอย่างดุดันรวดเร็วนะ
These are the three core aspects we're working to emphasize in our game.
นี่คือ 3 แก่นที่จะ ทำให้เกิดเกมนี้ที่เขามุ่งพัฒนาอยู่นะครับ
Now, I would like to introduce the director of this title,
ต่อไปเขาจะแนะนำให้ถึงผู้กำกับนะครับที่ชื่อว่า
Nihei. Hello, I am the director of Onimusha Way of the Sword, Nihei.
นี เฮ เน่จำบุคคลคนนี้ไว้นะถ้าเกิดว่าเกมนี้ออกมาดีหรือไม่ดีคุณก็จะ ส่งเสริมสรรเสริญหรือว่าจะก่นด่าหรืออะไรเนี่ยก็คือบุคคลคนนี้ครับโปรดิวเซอร์นะ ผู้กำกับนะ ครับ
Thank you for your time.
director นะครับซาโตรุนิเฮ
We decided to set this game in the Edo period of historic Japan.
เนี่ยครับอยู่ในยุคเกียว โตเอโดะนะครับผม
You'll explore historic locations around Kyoto, such as Kiyomizu-dera Temple,
ซึ่งจะอยู่ในสถานที่ทางสำคัญรอบๆเกียวโตเช่นในวัดอะไรสักอย่างเมื่อกี้นะครับผม
in a heroic tale of a soul samurai
แล้วก็จะเต็มไปด้วย
fighting against hordes of
เกนมานะครับก็คือพวกอสูรในโอนิมุชะหรือว่าในภาคนี้เขาเรียกว่าเกนมานะ
twisted creatures known as Genma. The protagonist, due to a twist of fate, finds
ซึ่งตัวเอกเนี่ยก็จะตัวเขาอ่ะ จะถือครองโอนิกันเลตนะครับกันเลตก็ประมาณว่าเป็นสนับมือบางคนก็เรียกว่าถุงมือนะครับแต่เรียกว่าสนับมือน่าจะดีกว่าเพราะถุงมือมันแบบ มันดูไม่ค่อยมีอะไรแต่สนับมือมันน่าจะเหมาะกว่า
himself wielding an Oni gauntlet.
โอนิ กันเลตเนี่ยครับเป็นสนับมือเนี่ยนะ
Now in Onimusha, he sets about mowing down the monstrosities roaming the world of the living and feeding their souls to the gauntlet.
และทีนี้เขาก็เลยใช้ถุงมือเนี่ยในการปราบปีศาจแล้วก็ดูดจิตวิญญาณของปีศาจเพื่อที่จะ เสริมพลังตัวเองอะไรประมาณนี้
Through gritty, bloody-soaked brawls, he searches for his reason to fight.
ระหว่างนี้เขาก็ค้นหาตัวตนด้วยว่าเขาจะต่อสู้ไป
What fate awaits at the end of his path?
เพื่ออะไรเส้นทางของเขาจะเป็นจบอย่างไร ชะตา กรรมของเขาจะไปสิ้นสุด
Adding our own touches to real-life historical figures, you will A cast of unique
ที่ไหน นี่ คือเขาบอกว่า เราจะต้องไปสัมผัสกับ ตัวละครที่มีอยู่จริงในชีวิตจริงนะครับ แล้วก็เราจะเจอกับตัวละครที่ พิเศษอีกมากมายนะ แสดงว่าอันเนี้ยผมคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเอกแต่น่าจะเกี่ยวข้องกับ NPC หรือบอสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาเป็นตัวละครที่มีจริงในชีวิตจริงนะครับ
characters. And in addition to sword battles, drama will unfold in a beautifully eerie depiction of Kyoto.
เขาก็บอกว่าในระหว่างนี้มันก็จะมีการต่อสู้ที่ดุเดือดแล้วก็มีดราม่าด้วยนะครับ แล้วก็มันก็ในระหว่างนี้ก็จะมีการสะท้อนให้เห็นถึงความสวยงามของเกียวโตในยุคนั้น
Now, to talk about the action of the game.
เรามาดูกันที่ว่าแอคชั่นของตัวเกมที่จะเป็นยังไงนะครับ
With sword-to-sword combat,
การใช้ดาบต่อสู้ปะทะกันเนี่ย
we put particular emphasis on the satisfaction of slicing through enemies.
ก็จะเป็นการเชือดเฉือนศัตรูนะครับ
As you saw in the footage
มันจะทำให้เรารู้สึกว่ารู้สึกสะใจในการเชือดเฉือนศัตรูตัดศัตรูอะไรแบบนี้ นะแล้วก็ในตัวอย่างที่เขาปล่อยมาจะเห็นว่าตัวละครเนี่ยดูดนะครับวิญญาณของปีศาจเข้าไปในโอนิกัน
released,
เลต
there's also plenty of soul-sucking action with the Oni Gauntlet. By absorbing souls, you can restore your health
การดูด วิญญาณเหล่านี้นะครับจะทำให้เราได้ฟื้นฟูเลือดแล้วก็ใช้ความสามารถพิเศษหรือท่าไม้ตายต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอ้างอิงจากภาคต้นฉบับทั้งหลายเนี่ยก็ถ้าเติมเลือดมันก็จะเป็นวิญญาณที่หลากหลายสีไงรู้สึกว่าจะเป็นวิญญาณสีเขียวที่จะเติมเลือดแล้วก็วิญญาณสีฟ้าก็จะเป็นเติมท่าไม้ตายอะไรแบบนี้นะ
as well as use special moves. Deciding how to absorb the souls of your enemy in the heat of an intense battle will be the
เขาบอกว่ากุญแจสำคัญในการได้รับชัยชนะคือเราจะต่อสู้ในสมรภูมิที่ดุเดือดและก็หาจังหวะในการดูดวิญญาณเพื่อ สวนกลับหรือใช้ท่าไม้ตายได้อย่างไรนะก็คือ
key to victory.
เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดนั่นเอง
We're not trying to make an impossibly difficult game.
เขาบอกว่าเขาไม่ได้พยายามจะสร้างเกมที่แบบยากจนเป็นไปไม่ได้นะแต่ว่าเขาอยากจะสร้างเกมที่
Instead, we want to make a game where fans of action can experience thrilling
คนที่เป็นแฟนแอคชั่นเนี่ย ได้สัมผัสกับการประดาบแบบ ขนลุกขนพองแบบอะไรตื่นเต้นเร้าใจนะครับแล้วก็มีความลิ้มรสความพักความพึงพอใจหรือความฟินในการได้สังหารศัตรู
sword fights and take satisfaction from slaying their enemies.
ก็คือเน้นควา
We sincerely hope you look forward to what we are creating.
ม สะใจในการต่อสู้ว่างั้นเถอะนะครับ
The footage we showed earlier was from a short version of the trailer.
ซึ่ง ตัวอย่างที่เขาเห็นข้างต้นเป็นตัวอย่างแบบสั้น
The full version is available right now on the game's official website,
จะมี ตัวอย่างแบบเต็มอยู่ ที่เว็บไซต์นะครับ
so we hope you give it a watch.
ให้แวะไปดูได้อันนี้แหละคือเป็นสิ่งที่ผมยังไม่ได้ดูมาก่อนเพราะว่าผมจะมารอดูไปพร้อมกับท่านผู้ชมนะครับ
For some regions, gameplay footage was recorded with dismemberment disabled.
แต่ว่า ไอตัวอย่างที่เขาให้ดูเนี่ยการตัดของ เชือดเฉือนตัวละครที่มีแขนขาดขาขาดเนี่ยอาจจะถูกปิดไว้ก่อนนะครับ
But please note that dismemberment and blood
แต่ ว่า ไอเรื่องของเลือดเรื่องของการตัดแขนขาปีศาจอะไรพวกนี้จะมีทั้งหมดในตัวเกมเต็มซึ่งอันนี้มันน่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อะไรล่ะกฎหมายเกี่ยวกับแต่ละประเทศอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแผ่นเนี่ยมันก็สามารถที่จะ ปลดล็อกเปิดปิดได้อะไรอย่างเงี้ย
Will be fully featured in the game. Onimusha, Way of the Sword will be on PlayStation 5,
ภาคนี้นะครับชื่อว่า Way of the Sword นะครับ วางจำหน่ายในปี 2026 นะครับ
Xbox Series X, S, and Steam,
เขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นภาค
and its release planned for 2026.
4 ภาค 5 ภาค 6 ภาคอะไรอย่างเงี้ย
We're currently hard at work on development and will share more information in the future.
นะครับ เขา พัฒนาอยู่นะพัฒนาอยู่เกมยังไม่เสร็จนะครับ
For the last piece of information from me, we have prepared one more video for you all.
แต่สุดท้ายในการ present นี้มีวิดีโออีกอย่างหนึ่งที่เขาอยาก
Please take a look.
จะมาให้เราดูกันนะครับ
Thank you so much for supporting Onimusha.
ขอบคุณมากที่ support Onimusha แฟน Onimusha มีเยอะนะแต่ผมแค่เซอร์ไพรส์ว่า นึกว่า Dino Crisis จะมาก่อนนะไอ Onimusha remake ไอภาคใหม่มาก่อน มาแล้วครับ Onimusha ภาค2 Samurai Destiny ครับ ชะตากรรมของซามูไร หรือในสมัยนั้นเราเรียกว่าพี่สมรักพี่สมรักว่า <laughs> พี่สมรักกำลังดังในตอนนั้นแล้วก็หน้าก็เหมือนด้วยนะครับ ภาค2ข้าชื่อ โกเกนดันเจ เป็นนักดาบที่เกรียงไกรที่สุดในหมู่ปีศาจ remaster มาในปีนี้ครับ 2025 ครับผม ซึ่งก็ เรามาว่ากันต่อที่ไอตัวเมื่อกี้ก่อนนะครับ ภาคสมรักเนี่ยนะครับผมนี่ในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยนะครับภาคสมรักเนี่ยเขาเรียกว่าชื่อภาค Samurai of Destiny นะครับ Samurai of Destiny ไม่ใช่ of นี่ Samurai Destiny นะชะตากรรมหรือชะตาของซามูไรนะครับซึ่ง ภาคเนี้ยมันจะมาในปี 2025 ลง Nintendo Switch ด้วยลง Steam Xbox One แล้วก็ Play 4 ด้วยนะครับแฟน Play 4 ไม่ต้องน้ำตาไหลว่าฉันจะไม่ได้เล่นนะครับก็มีตัวอย่างดูไปแล้วเมื่อกี้ ภาค 2 คืออะไรครับภาค 2 คือ วางจำหน่ายในปี 2002 เครื่อง Play 2 ครับกี่ปีแล้วเนี่ย20 กว่าปีแล้วนะ เป็นตัวละครที่ โมเดลมาจากดาราคนหนึ่งที่ดังมากในยุค 80 ครับชื่อว่ายูซากุมัตสึดะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเขาดังมาก แล้วก็ไม่ใช่สมัยนั้นดิในยุค 80 เขาดังมากที่ผมจะบอกว่าที่มันดังคือ ในสมัยนั้นเนี่ยโอนิมูฉะเขาเริ่มที่จะเอาโมเดลของดาราต่างๆเนี่ยมาเป็นตัวละครนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นภาคแรกที่เอาโมเดลมาทำไอ้ภาคแรก ภาคที่1อ่ะไม่ได้เป็นโมเดลเอาดารามาทำนะภาค2เนี่ยเป็นภาคแรกแล้วก็เป็นภาค3ที่ดังในเรื่องของตัวดารามากที่สุดนะครับทาเคชิแล้วก็ อีกท่านหนึ่งที่เป็นดาราฝรั่งเศส อันนี้คือเป็น หน้าตาของโมเดลตัวจริงที่เขาเอามาเป็นไอ้ซามูไรภาค2เนี่ยนะครับเนี่ยหน้าตาก็คือเนี่ยชัดเจนว่าเหมือนมากๆนะครับเหมือนมากๆ แต่ว่าบ้านเราตอนนั้นพี่สมรักดัง <laughs> ก็เลยบอกว่าเอ้ยนี่ภาคพี่สมรักภาคพี่สมรักนะครับ แต่จริงๆคือดาราคนนี้นะครับ ดาราคนนี้นะที่เป็นโมเดลนะปิดไปก่อนนะครับ ก็นี่แหละ คุณยูสกุนี่แหละ ก็เป็นโมเดล capture เขาเรียกว่า motion capture นะถ้าสมัยนี้เขาเรียกกันนะครับ ซึ่ง มันก็เป็นการแบบพัฒนาจากภาคแรกมาก ๆ นะครับ มีการทำระบบเสียง action มี gameplay value เพิ่มเติมก็คือเล่นซ้ำได้ ถามว่าทำไมเล่นซ้ำได้ เพราะว่าในภาคนี้เขาบอกว่าจะต้องขอบคุณ พรรคพวกของพระเอกนะครับ ก็คือมันมีตัวละครอื่นๆ นอกจากพระเอกให้เล่นนั่นเองนะครับ ขายไป 2.1 ล้านก๊อปปี้ วัดในปี 2024 นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวเลขที่เหมือนกับเป็นภาคต่อเป็นภาค 2 แต่ว่าเนื้อเรื่องไม่เกี่ยวกันเลยครับ เป็นตัวละครใหม่เนื้อเรื่องไม่เกี่ยวกันเลย ถ้าเราไม่ได้เล่นภาคแรกก็มาเล่นภาคนี้ได้เลย หมายความว่าภาค remaster ก็เหมือนกันครับ ถ้าใครไม่ได้เล่น Onimusha ภาคใดๆมาเลย ก็มาเล่นภาคนี้ได้เลย ไม่งงไม่เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องภาคแรกทั้งสิ้นนะครับ remaster นี้ก็ เหมือนกับต้นฉบับนั่นแหละ ก็คือจะเล่าเรื่องของตัวละครที่ชื่อว่าจูเบยากิวนะครับ เป็นการล้างแค้นของเขานะ แล้วก็ ในการ remaster นี้ก็จะเป็นการแบบมีระบบที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตหรือ quality of life อาจจะเป็นแบบ save state หรือเล่นเกมได้หรืออะไรอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะปรับยากง่ายได้หรืออะไรอันนี้ไม่รู้เหมือนกันต้องไปรอดูนะครับ แต่ว่านี่คือภาคที่ว่านี้ก็คือเป็นภาคที่ จะถูก remaster มานะครับ อ่ะมาที่ภาค ที่เขา กำลังจะออกในปีหน้าแล้วเราก็รอคอยครับ Onimusha Way of the Sword นะครับ ซึ่งลง Play 4ด้วยนะเออไม่ใช่ไม่อันนี้ไม่ลง Play 4แล้วนะครับ ลง Play 5เป็นต้นไป อันนี้ ต้อง ทำใจนะแฟน Play 4เราต้องยอมรับว่าเราจะต้อง move on ได้แล้วนะไอ้ภาค remaster ยังพอได้พอว่าแต่ภาคใหม่เราต้อง move on ได้แล้วนะครับ เพื่อที่จะได้เกมที่มันแบบมีอะไรสูงสุดนะครับ ประสิทธิภาพสูงสุดภาพสูงสุด ระบบสูงสุดนะครับ อ่ะตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างที่เขาบอกว่า เอ้ยเดี๋ยวก่อนที่จะเป็นตัวอย่างเรามาอ่านข้อมูลกันก่อน Onimusha Way of Sword นะครับ บอกว่า เป็นการสู้นะครับ ที่ดุเดือดเลือดพล่านนะครับ เลือดกระฉูดกันเลยทีเดียว เราจะไปอยู่ที่เมืองหลวงของญี่ปุ่นในยุคเอโดะนะครับ หรือว่าเรียกว่าเกียวโตนะครับ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ เหมือนจะมี มีหมอกปีศาจปกคลุมมั้งแล้วก็ ในหมอกปีศาจที่ปกคลุมนี้มีแต่ภยันอันตรายแฝงอยู่ครับเป็นการต่อสู้เหล่าอสุรกายปีศาจที่น่ากลัวจากขุมนรกหรือเรียกว่าเกนมานะครับซึ่งมันจะเป็นโลกของธีม Dark Fantasy นะ แล้วก็เราเนี่ยจะเป็นการเล่าไอตัวเกมอาจจะเป็นการเล่าเรื่องราวของซามูไรคนหนึ่งที่ถือไอถุงมือหรือว่าไอสนับมือโอนิเนี่ยนะครับโอนิกันเล็ตเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันต้องเรียกเป็นชื่อว่าโอนิกันเล็ตเลยนะเพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่ตัว G ตัวใหญ่แล้วก็โอนิตัวใหญ่ ก็คือเป็นชื่อเฉพาะเนี่ยต้องเรียกว่าโอนิกันเล็ตเลยแล้วไม่ต้องแปลหรอกนะครับ โอนิกันเล็ตนี้ซึ่งเป็นของวิเศษปริศนานะครับ ที่มันจะมีพลังของผู้ที่อยากจะสังหารเกนมานั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นแหละมันจะเป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดเลือดพล่านและเขาก็ตามหาเหตุผลที่เขาจะต่อสู้ในชีวิต ชะตากรรมอะไรจะรอเขาอยู่ที่ปลายทางนี้นะอันนี้คือภาคใหม่นะครับ ส่วนอันนี้พูดถึงซีรีส์ของ Onimusha ทั้งหมดนะครับก็บอกว่าซีรีส์ Onimusha เนี่ยได้เปิดตัวในปี 2001 อันนี้หมายถึงภาคแรกนะครับซึ่งเป็นภาคแรกของ Onimusha เป็นเรื่องราวเนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยนะเป็นเรื่องราวของนักรบหนุ่มนะครับที่ตอนนั้นก็สงครามเกิดขึ้นในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีการใช้พลังของปีศาจ นะแล้วก็ น่าจะหมายถึงตัวเอกมั้ง รับพลังของปีศาจแล้วก็กลายเป็น Onimusha และต่อสู้กับเหล่าปีศาจทั้งหลายที่พยายามที่จะครองโลกนะครับ นะประมาณนี้นะอันนี้ผมอาจจะไม่ได้แปลตรงตัวแต่ว่าเป็นการแบบเล่นกับประวัติศาสตร์โลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็ทำให้มันแบบเป็นแฟนตาซีขึ้นมานะครับไอ้ภาคล่าสุดนี้ตัวอย่างเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้นะครับนี่น่าจะเป็นตัวอย่างล่าสุดที่เขาพูดนะ อันไหนคือตัวอย่างใหม่อะ <laughs> ที่เขาบอกว่าตัวอย่างใหม่นี่คืออันไหนเหรอ อันนี้แหละมั้ง trailer เนี่ยมั้ง แต่นี่มันเป็น announcement แต่เขาบอกว่ามันจะมีตัวอย่างเต็มนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่หรือเปล่านาที46อ้าวเปิด full screen ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวไปเปิดใน YouTube เอางั้นนะ น่าจะเป็นตัวนี้แหละที่เป็นตัวอย่างเต็มที่เขาว่านะ
Feels like I'm getting less human by the minute.
เดี๋ยวนะอันนี้มันก็ไม่ได้ดูเหมือนตัวอย่างที่แตกต่างจากเมื่อกี้เท่าไหร่หรืออันนี้ มันถือว่าตัวอย่างเต็มไหมเหรอไม่ใช่เนี่ยมัน1 เดือนก่อนแล้วนะครับแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันนะคือทางค่ายบอกว่า มีตัวอย่างเต็มให้ดูอันนี้เป็นข้อความจากสารผู้พัฒนานะ มีตัวอย่างเต็มให้ดูที่เว็บไซต์ของ Onimusha นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออันไหนนะครับเนี่ยกด trailer แล้วมันก็มาตรงนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เขาบอกว่ามีตัวอย่างใหม่ตัวเต็มเนี่ยคืออันไหนนะครับ อาจจะยังไม่เสร็จหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันหรือหมายถึงอันนี้ก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลใหม่นะครับเรารู้แล้วว่า Onimusha ภาคเนี่ยมันจะมาในปีหน้าแล้วก็ข้อมูลใหม่คือ มี3แก่นของเกมนี้นะครับก็คือ1คือเป็นเรื่องของ การใช้ดาบที่โจมตีอย่างรวดเร็ว2คือเป็น setting อยู่ในยุคของเอโดะที่เกียวโตนะครับแล้วก็3คือ อะไรนะ <laughs> อะไรนะอันแรกอะตัวละครก็สร้างตัวละครที่น่าจดจำ blah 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 นะครับแล้วก็ตัวละครนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะสู้ไปเพื่ออะไรนะครับแล้วมีเนื้อเรื่องที่ดราม่าเข้มข้นประมาณนี้แต่ว่าเท่าที่ดูก็ยังไม่มีตัวละครที่2ที่3ที่เป็นพรรคพวกนะแต่ว่ามันมีอยู่แล้วล่ะ แต่ก็รอดูน่าสนใจครับดู Engine ก็ดูเหมือนมีผสมผสานระหว่าง Resident Evil แล้วก็ตัวมอนฮันหรืออะไรก็แล้วแต่น่าสนใจนะครับเป็นการรวมจุดเด่นเอกลักษณ์ของทางค่ายหลายๆเกมมารวมกันนะครับ สำหรับเกมนี้ก็เดี๋ยวเรามีอะไรก็เรามาอัปเดตติดตามกันต่อไปแล้วก็ถ้าภาค2 remaster มาเดี๋ยวผมก็น่าจะเล่นให้ดูไม่น่าพลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้ MaoGaming ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วเจอกันต่อคลิปหน้าสวัสดีครับอ้อภาคก่อนๆที่มัน remaster มาแล้วภาคแรก remaster มาแล้วเดี๋ยวผมปักหมุดให้ถ้าใครอยากได้ก็ไปกดในปักหมุดนะครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ